สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าสอนพาทุกคนมารีวิวนะคะป้าสอนมารีวิวทุเรียนอายุสี่ปีนะคะ ทุกคนนี่คือทุเรียนต้นเล็กๆนี้นะคะ อายุสี่ปีค่ะ แล้วเขาก็ติดลูกออกมาประมาณสามลูกนะคะ แต่ว่าเจ้าของสวนตัดออกแล้วก็ปล่อยให้เหลือแค่ลูกเดียวนะคะ ว่าเขาจะโตแล้วก็มีความสมบูรณ์แค่ไหน นี่คือทุเรียนอายุสี่ปีค่ะทุกคน ความสูงนิดเดียวเองค่ะนี่สูงแค่นี้เองเท่ากับหลังคาเถียงนาน้อยของบ้านคุณปุ้ยนะคะ ปลูกไว้แซมยามที่ทุเรียนต้นไหนไม่สมบูรณ์นะตอนนี้เขาติดมาแล้วก็สมบูรณ์อายุสี่ปี ติดลูกให้เราเห็นแล้วค่ะ ทุกคนจะได้รู้เนาะอายุสี่ปีของทุเรียนต้นนี้นะคะ ได้ผลแล้วนะคะทุกคน ได้ผลเรียบร้อยนะคะ ปลูกไว้ติดชายคาบ้านเลยนะคะตอนนี้ ต้นเล็กๆสูงขึ้นน่ารักน่ารักเลยค่ะกำลังเป็นลูกค่ะ